ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ้งระบบน้ำครับมาเฮ็ดระบบน้ำ จากสวนมะพร้าว ต่อขึ้นไป หาต้นอะโวคาโดครับปลูกแซมด้วยปลูกม่วงหิมพานต์ครับ มะม่วงหิมพานต์พื้นบ้านโดยตัดทิพย์ อะโวคาโดใหญ่ก่อนครับ นี่เป็นปั๊มระบบ โซลาร์เซลล์ครับ submerse ครับของควบคุมอยู่นี่ ที่มีวาล์วปิดเปิดอยู่ตรงนั้นนะเบิ่งระบบน้ำครับต่อมาแล้ว ปั๊มห้าร้อยวัตต์ครับ สองแผง โพลีสองแผงครับน้ำ อันนี้ตัวตามครับตัวคือคือเป็นโนนจะเป็นโนนครับ เดี๋ยวพังไปสาย ไปสายยาวประมาณ ห้าสิบหกสิบเมตรครับ เห็นไหมครับ แซบไปเลย อันนี้ปีเตอร์สัน มีหลายสายพันธุ์ครับปีเตอร์สันบูธเจ็ด อันนี้ของเวียดนามครับจงฮวง อันนี้ศูนย์สามสี่ ล้อมบังแดดพันเสียดครับ เอาตามครับใส่ของเก่าในของใหม่นะครับเพื่อมาเฮ็ด นะครับ นี่อย่างวันนี้พันเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นสแลมบังครับฝั่งนี้สีแดดหลายกว่า ฝั่งนี้ฝั่งทิศใต้ อันนี้คือปีเตอร์แฮท ปีเตอร์แฮทมีหาหกต้น ปีเตอร์แฮทกันครับ เอาพา ร้านเก่ามาเฮ็ดนะครับ อ่า นี่ก็ผ้าสแลมเก่า ที่บ่ได้ใส่แล้ว หมดไฟ ครับจะทำน้ำแรงอยู่ครับ ขึ้นโน้นไปโน้น อ่ะนี่ก็เป็นหมากแล้วล้นเลยครับ ตอนนี้มาเก็บแล้ว โอ้แรงครับ ตัวนี้อัดบ่หมดวัว อัดหัวก็ยังแห้งอยู่ครับ ไปใช้อยู่น้ำดูน้ำแห้งอยู่ ว่าสองสามมือสิมาเปิดเที่ยวนึงครับ ต้นมะพร้าวพร้อมอะโวคาโดพร้อม สลับกัน แดดแดดแดดนะยัง อันที่มีน้ำลด นี่ปลูกนี่หอมไปเลยครับ ปลายสายครับ พิงเคอร์ตันตัวนี้ นี่จะเป็นพิงเคอร์ตันสี่ห้าต้นไปไป ถึงโน้นไง พิงเคอร์ตันคือกัน ตามมีตามเกิดครับ ไม่ได้เอาลูลา สำเนียงสำนัน เดี๋ยวไม่มีเวลาเห็ดพร้อมครับ มือสองสามชั่วโมง มือก็บอกจะมาเห็ด ครับน้ำแรงอยู่ เช้ามาปลูกเพิ่มอีกอยู่ อ่ะตัวนี้บ่ไหลครับ ต้องใส่ท่อตัน นี่เลย